ไม่แพงนะครับ คุณพ่อก็ซื้อรถแล้วก็ออกรถฟรีดาวน์กับเฮียยุทธมาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากพระรามเก้านี่
พระรามเก้าอยู่พระราม
ครับผมแถวซอยลงปูนนี่แหละที่พระรามนี่แหละ
ครับ ตอนแรกมาดูรถเก๋ง
ดูรถ
เปลี่ยนใจละ เห็นคันนี้มีแคปล่า มีล้อแคะแล้วก็มีชุดแต่งมีพวงมาลัย
ต้องไปทับ
ไม่ต้องไปแต่งนะคุณพ่อวัยรุ่นมากเลย อายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่อ
50กว่า
50กว่าเนี่ย
52
มันต้องอย่างนี้
ค่อยไป
<laughs> มันต้องอย่างนี้ แล้วก็เฮียยุทธมีส่วนลดให้ด้วยนะแล้วก็
การส่งว่าส่งอะไรก็ให้ลูกสาวแล้วจะกัน
ข้างงวดเท่าไหร่ข้างงวดเท่าไหร่
7,000 7,200ครับ
7,000ประมาณ 7,200นะ
ครับผม
ถูกใจไหมคุณพ่อ
แต่ก็ให้นี่แล้วครับผม
ถูกใจนะเอาไปใช้แล้วต้องบอกต่อให้เฮียยุทธด้วยนะ
ครับผมไม่ได้ให้ไปลากบรรทุกอะไรไปจอด
ไปจอดนะ แล้วก็ไม่
ครับผมเราเงินเดือนนะ
ใช้ดีไปบอกต่อด้วยนะ
ครับผม
ว่ารถอย่างนี้เนี่ย
ว่าถ้าไปเราก็มีที่จอดอยู่ไง
ครับผมครับผม
รถไม่ได้วิ่ง
ถูกใจนะถูกใจ
ครับผม
ถูกใจรถนะ
ครับผมรถไม่ได้วิ่งบรรทุกลากอะไรคือเอาไว้ขี่กลับบ้านอย่างเดียว
ถูกใจเหรอ ครับผมใช่ใช่วันนี้รถเท่มากเลย แล้วก็ เดี๋ยวยังไงส่งมอบตรงนี้เลย เพราะเดี๋ยวคุณพ่อไปทำงานต่อใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว
วันนี้
ลาคุณพ่อเลยขอพ่อให้โชคดีเฮงๆรวยๆ
ครับผมครับครับผม
แล้วใช้ดีบอกต่อเฮียยุทธแนะนำลูกค้ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม ครับผม ครับผม